สวัสดีค่ะเพื่อน มากินข้าวเนาะค่ะเมนูอาหารบ้านๆเนาะค่ะ น้ำพริกปลาพงน้ำพริกขี้กาหรือว่าซีฟู้ดก็ได้ แล้วก็แตงแกมผักไอ้แกมพริกหยวกแล้วก็ไข่ต้ม แคบหมูนะคะแล้วก็ใบสะระแหน่จ้ะ พริกผงโรย เมนูสิ้นเดือน หรือว่าเมนูเงินออกเนาะค่ะประมาณนั้น <laughs> กินง่ายๆข่อยนี่นี่แหละเมนูที่ข่อยมักหลาย ง่ายๆ อาหารหรูด้วยเด้อ มาเด้อจ้ะ เราจะไปเก็บผักแพรวมากินอยู่ เลยลืมนึกเลยเก็บ ลืมเก็บไปไม่เป็นไร แซ่บ ง่ายๆ มาให้กำลังใจพี่น้องคนไทยเนาะค่ะ ถึงอยู่ตรงไหนได้ถ้า คนอื่นมาข่มเหงก็แบบว่าเห็น ชีวิตทหารที่เสียไปเนาะค่ะ เห็นแล้วก็น้ำตาไหลจุกอกค่ะเพื่อน แต่พูดออกมาได้ไงถ้าคนมันไม่คนเองทำไม่ชั่วจริงทำไม่ได้หรอกค่ะเพื่อน พากัน จะหยุด แผ่นดิน เวลาตุยไปนะเอาไปได้จักก่อนเม็ดทรายไหม อยากรู้แค่นั้นแหละปกติอะทำไมที่ต้องมาลุกรานเมืองไทย ที่ดินเขา ที่ดินพื้นประเทศไทย มุดเขาปักอยู่แล้วก็ยังจะมา เอาของเขาอยู่ ทำไมไม่น่าไม่อายจักอย่างวะคนเรานี่เนาะ แปลก มาเด้อจ้ะ กินไป ดูข่าวบ้านเราไปแต่ว่าตอนนี้ปิดแล้ว ไม่กล้าพูดอะไรมากมายจ้ะเพราะว่าดูเฉยๆแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทหารทุกคนทุก ปลอดภัยนะคะคนไทย มันเผ็ดไป รสดังดาก็เลยพักวิดีโอไปเอาเขามาเพิ่ม พริกไร้กูเขาก็เลยเอาใส่เขาลงไป เผ็ด ไข่ต้ม ได้ เจียวบองเนาะค่ะเนาะโอ้เสียดายบ่มี ไม่ได้อยู่บ้านเรา อืมเผ็ด ไม่ได้ลืมเอาช้อนกลางมาแกแต่กินคนเดียวนะกลัวมันเสียจ้ะช้อนกลางนี่มีประโยชน์ กันเชื้อโรค กันของเสียเร็ว ช้อนกลาง มาเด้อจ้ะกินข้าวกันยังน้อเพื่อนๆ นี่แหละสูตรของฉันเอง ชอบกินสูตรเมนูเนี่ย ง่ายๆ สูตรน้ำพริกกับผักนี่แหละจ้ะสูตรไม่มีอะไรมาก <laughs> แดดก็ร้อน เขียนข้างนอกร้อนนะวันนี้เขาเขียนว่า ฮิต ฮ้อนฮ้อน อื้อหือพอดีละกินแล้วก็เหงื่อออกดีเนาะค่ะ เราจะพาไปดูผักแพรว โอเคจ้ะ กินมันนี่ก็ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูผักแพรวแล้วก็จะปิดคลิปเนาะค่ะ มากินจ่อหลังบ้าน ลองไปกินดูจะได้ง่ายๆข้าวน้ำพริกผักคลุก คลุกพริกผงพริก ซีฟู้ดไข่ต้มไข่เจียวอะไรก็ว่าไปเนาะค่ะอร่อยได้คือกันจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูผักจะแตงด้วย อันนี้ผักอะไรจ้ะคือผักแว่นบ้านเรา แต่ว่ามันมีช่อหนึ่งมันมีสามใบใบเป็นเหลี่ยมๆอันนี้สีแดง ตากแดดผุดเลยมันเหี่ยว เดี๋ยวลบๆก่อน อันนี้ใบโหระพา อุ้ยแดดจดเพื่อนๆเอ้ย งามเลยเดี๋ยวว่าจะเด็ด แต่งใบออกมันจะได้รัดงามๆขอบคุณพี่รัน มะเขือตอแหลก็จักมาไล่ซื้อออกลูกจ้ะ ตากแดดดูแต่จะเด้อนี่กำลัง กำลังออกดอกแตงยาว ใบผักแพรว จ้ะโอ้ยใบเหี่ยวเลย เอ้าเป็นไรอะ่ะ เป็นก็เราหลดน้ำเขาหรือเปล่า เนี่ยแตงลูกใหญ่ เดี๋ยวจะเด็ดกินแล้วจ้ะเพราะว่าถ้าไม่เด็ดแล้วลูกอื่นมันก็บ่ใหญ่ นี่ค่ะแตงปีหกแปด แมงวันเยอะเพราะว่าเราเอาไข่กับนมมาผสมไงเลยแมงวันมาต้อมเต็มเลย ดอกดาวเรืองกำลังงามจ้ะ ว่าจะเด็ดกินเลยไม่อยากกินละ <laughs> เอาไว้ก็งามเอาเม็ด กินก็กินได้อยู่นี่กำลังบานๆนี่ อันนี้อีกตระกูลเดียวกันเมื่อกี้อันนี้มันเป็นสี่แฉกถ้าโชคดีก็จะมีห้าแฉกเนาะค่ะ เนี่ยดอกไม้ โอเคจ้ะบ๊ายบายไปละ นี่ลูกราสเบอร์รี่อะไรลูกบอมเบียอะไรเขานี่แหละฮิมเบียอะไรนี่แหละ เห็นไหมยังบอกแก่เนี่ยอันนี้ก็ผักกาดเขียวหน่อย ผักกาดที่นั่นแหละจ้ะ ต้องปิดไว้งี้ถ้าไม่ได้ก็นกนกมาสกำ เนี่ยปักไปคือผักชีเลือดบ้านเรา งามจริงๆเนี่ยแมงวันจ้ะแมงวันเพราะว่าเราเอาไข่กับนมมารดเนาะค่ะประมาณนี้ ป้าโทแดดดีฮ้อน องุ่นดูพวง ดกดกจ้ะดู ลูกใหญ่ดีปีนี้ ลูกมันใหญ่ดีไม่เน่าแต่ว่าบ่บ่บ่ดกเท่าไร แต่ก็โอเคอยู่ข้างบนนะดก เต็มดูดีๆพวงละแสนเลยแต่ว่าลูกน้อย โอเคจ้ะไปแล้วค่ะกินเขาวก็น้ำพริกผักแล้วก็พาดูชมผักแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้สาวไทยด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆบ๊ายบายไปแล้วจ้า อยู่ๆตรงนี้ละจ้ะ เดี๋ยวก็ได้กินมาก ว่าจะทำไวน์องุ่นเนี่ยมาอะไรจะกินได้ทำไม่รู้ค่อยดูก่อน สวัสดีค่ะไปแล้ว